วิดีโอนี้สนับสนุนโดย วสุธากรุ๊ปและฟิล์มลามิน่า
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เชียงดาวนะครับ แล้วก็อันนี้นะเป็นบ้านของพ่อแม่ของแอมนะครับ ที่เชียงดาว แล้วก็บ้านใหม่แล้วนะเรามีโซลาร์เซลล์แล้วก็ผมก็เพิ่งจะทำวิดีโอเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะ แล้วก็มีคนถาม ก็คำถามหลายคนนะก็ถามซ้ำๆนะครับหลายเรื่องหลายเรื่องนะ แล้วผมก็ทำวิดีโอนี่จะรวมเลยว่าจะตอบนะ โอเค มีบางคนบอกว่าอย่าตัดต้นไม้เลย เพราะว่าต้นไม้มันจะบังแสงไม่ให้มันร้อนในบ้านนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าเราอยู่ที่เชียงดาวนะครับ ที่นี่มันหนาวนะ แล้วก็บ้านปูนอย่างเงี้ยมันก็เย็นสบายดีนะครับเนี่ยแล้วมันมี หลังคานี่มันเป็นแบบ2ชั้นนะแปลว่าถึงแม้มันจะอุ่นหรือว่าร้อนข้างบนที่หลังคานะครับ ในบ้านมันก็ไม่ใช่จะร้อนไปนะครับ แล้วก็ เนี่ยตอนนี้พ่อกำลังตัดต้นไม้ แต่ว่าเขาก็ไม่จะตัดหมดนะครับ เขาก็จะ เขาเรียกอะไร trim เหมือนฝั่งนี้นะครับ ก็ตัดส่วนนิดหน่อย ส่วนหนึ่งไป แต่ว่าก็ยังเก็บ ครึ่งต้นอยู่ครับ แล้วก็เหมือนกันนะครับ กับไม้ไผ่เนี่ยนะ เมื่อก่อนนะครับ มันก็ยาวมากเลยนะ เดี๋ยวไปทางนี้หน่อย ให้ดูนะครับเนี่ยนี่ มันยาวเมื่อก่อนนะตอนนี้เราก็ตัดไป ก็ ถ้ามันเป็นประมาณนี้เราก็ยังเก็บไว้หน่อย เก็บที่มันจะบังแสงบังบ้านไม่ให้มันร้อนไป แต่ว่าไม่ได้บังหลังคา นะมันก็ ดีสุดแล้วนะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะ มันก็ยังมีต้นไม้นิดหน่อย เราอาจจะใช่เราเดี๋ยวต้องตัดฝั่งนี้นิดหน่อยนะ ส่วนหนึ่งให้มันดีขึ้นนะ แต่ว่ายังไงนะ ที่ผมสังเกตนะ บ้านนี้อ่ะ มันไม่ร้อนหรอก โดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ย บางทีเราต้องเปิดเครื่องอุ่นนะซ้ำเพราะมันหนาวในบ้าน มันมีต้นไม้บังเยอะ อาจจะเยอะไปสำหรับหน้าหนาว หน้าร้อนอาจจะพอดีแล้วนะครับ แต่ว่าโดยเฉพาะหลังจากเราตัดต้นไม้เนี่ยมันก็จะพอดีพอดีเลย เราไม่เคย <laughs> ตั้งแต่ผมมาเที่ยวที่นี่หน้าหนาว ไม่เคยเปิดแอร์สักครั้งเลยนะครับ <laughs> ต้องเปิดเครื่องอุ่นใช่ แล้วก็โอเค แล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะ inverter นะครับ มันอยู่ในนี้ ใช่ บางคนก็ถามได้ว่า ทำไมไม่ติด optimizer ติด optimizer ผมก็ได้ถาม EV Power Energy นะ บริษัทที่ตั้งเนี่ยว่า ทำไมไม่ติด optimizer แต่ว่าเขาบอกว่า ไม่จำเป็นต้องติด optimizer ถ้ามันไม่มี ต้นไม้บัง ต้นไม้ optimizer มันจะมีประโยชน์ ถ้ามันมีต้นไม้บัง มันจะทำให้พลังมันตกเยอะ แต่ว่าเราก็กำลังแก้ปัญหาเนี่ย ไม่ <laughs> ตัดไปนิดหน่อย ก็ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็ โอเค เช็คตัวนี้นะครับ ลองฟังดู เอาตอนนี้เรากำลังซักผ้าเราก็พยายามจะเครื่องซักผ้าอยู่นี่นะครับเราก็พยายามจะใช้ไฟฟ้ากลางวันตอนเราได้ไฟฟ้าฟรีเนี่ยอินเวอร์เตอร์มันอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ บางคนบอกว่ามันเสียงดัง ผมไม่ได้ยินเสียงจากนี้นะครับมันอาจจะมีเสียงนิดหน่อยแค่นั้นนะครับ แล้วก็บางคนก็บอกว่า มันไม่ดีนะถ้ามันโดน ความร้อนเยอะนะครับแต่ว่าในห้องครัวเนี่ยมันก็เย็นสบายดีบ้านปูนนี่มันเย็นดีครับ ก็ไม่มีปัญหาแล้วว่าอินเวอร์เตอร์มันจะร้อนไปนะครับเนี่ยโอเคปิดนี่หน่อย นี่มันมีเสียงดังหน่อยไว้หน้าบ้าน แล้วก็มีคำถามอีก คือบางคนถามว่าทำไมไม่ติดแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ผมก็ได้คำนวณนะว่า มันไม่คุ้มหรอก <laughs> มันจะมี2แบตเตอรี่นะแต่ว่ากับอินเวอร์เตอร์นี้นะครับเราต้องใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต LFP นะครับมันราคาตั้ง 100,000 บาทนะครับแล้วก็เป็น5 กิโลวัตต์ hour นั่น <laughs> โอเค <laughs> แล้วก็ ปัญหาคือ ค่าไฟอ่ะมันก็เป็นประมาณ 3.5 ถึง 4.5 บาทนะครับแล้วโดยเฉพาะบ้านนี้นะโอเคต้องอธิบายนะว่าพ่อแม่นะใช้ไฟฟ้าน้อยมากเลยเดือนหนึ่งเขาใช้แค่100 ถึง 150 หน่วยนะครับ <laughs> น้อยมากเลยครับ <laughs> แต่ว่าโอเคถึงแม้ว่าเรา เก็บไฟฟ้านะตอนวันกลางวันนะครับมันเป็นแค่5กิโลวัตต์ hour และโซลาร์เซลล์มันเป็น5กิโลวัตต์แปลว่าสมมติว่า ตอนเที่ยงนะแค่1ชั่วโมงช่วงเที่ยงเนี่ยแบตเตอรี่มันก็จะเต็มแล้วครับแล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะชาร์จแบตเตอรี่ไม่ได้แล้วครับแล้วถ้าเราใช้ตอนเย็นเนี่ยก็แปลว่าเหมือนกับว่าเราได้ แทนที่เราจะขาย5กิโลวัตต์ hour เราจะได้ 2.2 บาทเราก็เก็บไว้แล้วก็ใช้เองใช่ไหมครับก็แปลว่า หนึ่งวันเนี่ยนะเรา จะสามารถที่จะประหยัดเงินแค่ 10 บาทอาจจะไม่ถึง10 บาทก็ได้นะครับก็แปลว่า1ปีนะเราจะ <laughs> ประหยัด เงินแค่ 3,000 บาทนะครับประมาณ 3,000 3,500 3,500 บาทนะครับแล้วก็เราลงทุนตั้ง 100,000 ค่าแบตเตอรี่ มันต้องใช้เวลาประมาณ30 ปีนะกว่า ที่เราลงทุนมันจะคืนมาได้แล้วก็ภายใน30 ปีแบตเตอรี่มันก็อาจจะเสื่อมเยอะขึ้น <laughs> เพราะฉะนั้นนะผมก็ได้กะดูแล้วว่าง่ายๆว่ามันไม่คุ้มหรอกแบตเตอรี่นะ มันจะต้อง ถ้ามันเป็น20หรือว่า30กิโลวัตต์ hour มันอาจจะคุ้มกว่าแต่ว่าอันนี้ มันไม่ได้หรอกถ้าใช่มันจะต้องแบตเตอรี่มันจะต้องใหญ่กว่านี้ถ้ามันจะคุ้มมันจนเราอาจจะแบบว่าเป็น off grid ได้เลยนะประมาณนั้นนะถ้าเรา แต่ว่าโอเคเดี๋ยวคำถามอื่นนะครับ ใช่ แทนที่จะเสียเงินไปเกี่ยวกับ optimize ผมก็เลือกที่จะเพิ่มแผงโซลาร์เซลล์อีก 3 แผงนะครับ แล้วก็ตอนแรกนะมันเป็น 11 แผงนะครับ ถ้าเราเพิ่มเป็น 14 แผงนะแปลว่าเราเพิ่มโซลาร์เซลล์ 27%นะ เนี่ยมันเป็น 27%แต่ว่าค่าใช้จ่ายนะเราเพิ่มอีก 20,000 มันเป็นตั้ง 200,000 อยู่แล้วเนี่ย ก็แปลว่าเราเพิ่มเงินอีก 9%แต่ว่าเราได้ ผลขึ้นมาเราได้พลังขึ้นเป็น 27%นะก็คุ้มมากเลยนะ แล้วก็ บริษัท EV Power Energy เขาก็แนะนำเหมือนกันแล้วว่า อย่างนี้อ่ะมันจะดีที่สุดเลยนะ เพิ่มแสงเพิ่มแผงโซลาร์เซลล์แต่ว่า ถ้าคุณมี1เฟสคุณทำอย่างนี้ไม่ได้ มันต้องเป็นแค่3เฟสที่เรา มีเกินอย่างนี้ได้อะตอนนี้มันเป็นที่มันเป็นประมาณ 6.5 กิโลวัตต์ แผงอะแต่ว่าอินเวอร์เตอร์มันเป็น 5 กิโลวัตต์ โอเค แล้วก็ บางคนก็ถามว่า ทำไมเราชาร์จ1เฟสมันมี3เฟสนะครับ เข้าไปในบ้านเนี่ย ใช่ เรามี3เฟสในบ้าน แต่ว่าตอนเราชาร์จรถนะเราใช้แค่1เฟสทำไมไม่ชาร์จ3เฟสเพราะเทสลามันรับ3เฟสได้นะมันจะon board charging ของเทสลาเป็น 11 กิโลวัตต์ ใช่ก็จริง แต่ว่าเราไม่ต้องการชาร์จเร็วขนาดนั้นก็ได้ ผม ไม่เคยต้องการจะต้องชาร์จเร็วแบบภายใน 3-4 ชั่วโมงว่าประมาณนั้นนะใช่ไหม เราชาร์จ 7 กิโลวัตต์ 7.5 กิโลวัตต์ มันก็ยัง สบายดีเลยนะ แต่ว่าปัญหานะคือถ้าเราจะ ต่อ 3 เฟสเข้าไปในนี้นะครับ มันจะกลายเป็น16 แอมป์3เฟส 11 กิโลวัตต์ แล้วถ้าเราใช้รถแบบนี้ผมก็คงจะต้องยืมรถนะหลายครั้งอ่ะ เหมือนคันนี้หรือว่า MG อ่ะแล้ว MG นะหรือว่า Ori Good Cut เนี่ยมันไม่มี3เฟส onboard charger แล้วถ้าเรามี3เฟส 16 แอมป์มันจะเห็นแค่1เฟสมันกลายเป็น เราได้แค่ 3.7 กิโลวัตต์มันก็จะช้าไปอ่ะ เพราะฉะนั้นผมก็เลือก เนี่ย 32 แอมป์มันก็พอดีพอดี มันไม่เป็นปัญหาสำหรับเทสลาเพราะแบตเตอรี่มันก็ใหญ่อยู่แล้ว แล้วมันก็จะทำให้แบบนี้อ่ะมันชาร์จเร็ว แล้วบางทีโดยเฉพาะกับรถที่เรายืมนะ อันนี้อ่ะเราอาจจะต้องรีบหน่อย รีบ test เนี่ยยกตัวอย่างแล้วนะครับว่า ผมเพิ่งจะขึ้นดอยอ่างขางมา เมื่อเช้าแล้วก็ เดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงครึ่งนะ สักเที่ยงนะครับ เราจะ เดินทางไปเชียงใหม่แล้ว แล้วก็จะ รถไปคืนนั่นนะ แล้วเราก็ต้องรีบชาร์จเนี่ย ตอน9โมงใช่9โมงนะ ตอนผมมาถึงที่นี่มันมี 24%ตอนนี้ก็ 43%แล้วว่าเรากว่าเราจะไปมันก็จะเป็นนั่นแหละประมาณ 60%ก็โอเคนะไหมเนี่ยโอเค คำถามอื่นเดี๋ยวเราอยู่นั่นก็ได้หรือว่าอาจจะต้องออกไป เนาะดูก่อน ใช่ ทำไมเราไม่อัปเกรด แผงให้มันเยอะกว่านี้ ให้มันเป็น 10 กิโลวัตต์ 15 20 กิโลวัตต์ ปัญหาคือ พ่อแม่แอม เขาแทบจะไม่ใช้ไฟฟ้าแล้วนะ เดือนหนึ่งเขาใช้ประมาณ 100ถึง150 หน่วย ผมได้ ดูบิลแล้วว่า เขาใช้ไฟฟ้าน้อยมากเลยอะหลายครั้งเขาก็ไม่ทำอาหารเขาก็ไปซื้อข้างนอกก็นะใช่ไหมมันถูกอะที่เมือง Thai อะ ก็เพราะฉะนั้นอะเราจะอัปเกรดทำไม เพราะว่าถ้าเราอัปเกรดเราก็ต้องลงทุนยิ่งมากกว่านี้นะครับ มันจะเป็นนั่นอะ1 ล้านแล้วมั้งหรือว่า500,000ถึง1 ล้าน ถ้าเราจะใส่ยิ่งใหญ่กว่านี้อะแล้วมันมีความหมายอะไรไหมที่ผมใส่นี่นะ5กิโลวัตต์เพราะว่าผมอยากจะเรียนรู้ว่าโซลาร์เซลล์มันเป็นยังไง มัน work ยังไง มัน limit ยังไง เราได้เท่าไหร่ แล้วผมไม่ค่อยรู้เลยนะเกี่ยวกับนี้ก่อนเริ่มนะครับ ก็แค่ใส่เพื่อที่จะทำคอนเทนต์นั่นนะแล้วก็เราก็ได้เงินคืนนิดหน่อย เพราะว่าพ่อแม่เขาไม่ใช้ไฟฟ้าแล้วก็ทุกเดือน ใช่เมื่อก่อนนี่บิลของพ่อแม่มันจะเป็นประมาณ500 บาทต่อเดือน ตอนนี้กลายเป็นคงจะได้คืนสัก 200-300 บาทต่อเดือน แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าไฟอีกแล้วนะประมาณนั้นนะ แล้วก็ใช่ผมก็ต้องอธิบายนะว่า มันเป็น digital meter นะต่อไปนะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยเรื่องนี้นะว่าถ้ากลางวันถ้าเราทำไฟฟ้าแล้วเราไม่ใช้ไฟฟ้ามิเตอร์มันจะหมุนกลับไปไหมมันไม่หมุนกลับไปนะครับ มันจะมี2มิเตอร์ มันจะมีมิเตอร์สำหรับ เราซื้อนะครับ เหมือนเดิมนะ เราซื้อก็เหมือนทุกบ้านทุกบ้าน แล้วก็มันมีมิเตอร์สำหรับเราขายนะครับ มันก็จะนับนะทุกเดือนนะว่าโอเค เรา ใช้เท่าไหร่จากไฟหลวง แล้วก็เราทำเท่าไหร่ เขาก็จะมาบวกลบคูณหาร แล้วก็บางทีเราก็อาจจะต้องจ่ายถ้าเราใช้เยอะ ตอนกลางคืน ตอนไม่มีแดดหรือว่าเหมือนที่ผมคิดนะว่าสำหรับพ่อแม่เนี่ยนะเขาไม่ค่อยใช้ไฟ กลางวัน <laughs> ก็คงจะได้คืนเงินนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ โอเค บางคนก็บอกว่าเออแต่ว่า มันจะร้อนนะใช่โซลาร์เซลล์มันแผงมันร้อนเมือง Thai เป็นประเทศร้อนนะครับ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์มันโดนแดดมันจะร้อนแล้วมันก็จะ ทำงานไม่ค่อยดีประมาณนั้นนะแต่ว่า พอดีว่าเราโชคดีว่าเราอยู่ที่เชียงดาว แดดมันก็แรงแล้วนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่แรงเท่ากรุงเทพแต่ว่ามันไม่ค่อยร้อนที่นี่นะครับ แต่ว่าผมเพิ่งจะอ่านนิดหน่อยเกี่ยวกับ แผงโซลาร์เซลล์นั่นนะที่เราเลือกนะมันเป็น หลงกีหลงกีนี่นะแล้วหลงกีเนี่ยนะ เป็นสำหรับหนึ่งในโลกนะของจีนนะครับ ขนาดเทสลาตอนเขากำลังสร้างโรงงาน Giga เท็กซัสนะเขาก็เลือกแผงหลงกีแล้วนะที่นั่นนะแล้วเท็กซัสนี่ก็คงจะเป็นประเทศคงจะเป็น โซนที่มันร้อนเหมือนกันนะ แล้วผมได้อ่านแล้วว่า เนี่ยแผงหลงกีเนี่ยที่ผมมีนะครับมันเป็น half cell เกี่ยวกับว่าเทคโนโลยีเก่านะมันจะเซลล์มันจะใหญ่กว่า แล้วก็มีประมาณ 60ถึง72 เซลล์ half cell นี่มัน 2 เท่า double เป็น 120ถึง144 เซลล์ และเซลล์มันเล็กกว่า แต่ว่ามันจะดีกว่า มันจะมีresistance น้อยลง แล้วมันมีหลายอย่างนะข้อดีของ half cell ละ <coughs> ถ้ามันมีอะไร เงาอะไรมาบังครึ่งเซลล์มันก็ยังจะ work ได้หน่อย แต่ว่าถ้าเป็นแผงธรรมดานี่ถ้ามันมีอะไรมาบังนิดหน่อย มันก็กลายเป็นศูนย์แล้วมันก็ไม่ทำงานอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็อีกอย่างข้อดีของ half cell คือมันทนความร้อนได้ดีกว่า ก็ผมก็ไม่กลัวหรอกว่ามันจะร้อนไปนะก็ เนี่ยเราเลือก แผงโซลาร์เซลล์ที่มันดีอ่ะก็ไม่ต้องกังวลมันจะแย่อะไรเลยนะก็ เดี๋ยวออกไปข้างนอกหน่อย <coughs> ก็อันนี้นะครับคงจะเป็น คำตอบที่เหลือเดี๋ยว checklist อีกทีหนึ่งนะ ผมต้องรีบทำหน่อยว่า ไม่ได้ทำละเอียด เพราะว่า เพิ่งจะเห็นว่ามันมีคนถามอะไรเยอะ แล้วก็ อีกไม่นานผมต้องกลับไปนอร์เวย์แล้ว <laughs> ก็จะรีบถ่ายที่นี่ เพราะว่าเราจะได้ โชว์ให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้านแถวนี้แล้วก็เนี่ยก็โอเค เดี๋ยวต้องให้ดู วิว ดอยหลวง มันมีต้นไม้ บังนิดหน่อย <laughs> ฮะวิวดอยหลวงนี่ วันนี้อากาศดีเห็นดอยแล้วครับ โอเค นั่นพ่อมาแล้ว พ่อเพิ่งจะตัดต้นไม้ <laughs> โอ้ขยันตัดนะเนี่ย <laughs> โอเค แต่ว่า วันนี้ก็คงจะจบที่นี่นะครับถ้าคุณมีคำถามอะไรอีกก็ถามนะครับแต่ผมก็จะ พยายามหาดูนะ อาจจะต้องถามบริษัทEV Power Energy เรื่องนี้แล้วก็ ดูก่อนนะว่าตอบได้ไหม แต่ว่าก็จะพยายามตอบนะครับ แล้วก็ถ้าคุณสนใจจะติดโซลาร์เซลล์นะก็ติดต่อ EV Solar Power นะครับที่เชียงใหม่เขาก็ มีบริการหลายจังหวัดนั่นนะแถวนั่นนะครับ แล้วก็ ถ้าบอกว่ามาจากช่องนี้นะครับ คุณก็จะได้ลด10,000 บาทนะครับ ก็ผมไม่ได้เลยนะจากEV Power เขาลดราคา 10%ที่ติดตั้งนี่แหละ แต่ว่าต่อไปนี่ ก็อย่างเงี้ยที่ผมโปรโมท เรื่องโซลาร์เซลล์เพราะว่ามันเป็น green energy นะครับ มันเป็น renewable energy สะอาด นั่นมันไม่ใช่เหมือนenergy จากถ่านหรือว่าอะไรอย่างอื่นนะใช่ไหม nuclear นะไม่ใช่หรอกนี่เป็น clean energy แล้วก็ถ้าคุณมีรถไฟฟ้า เราก็สามารถที่จะชาร์จไฟฟ้าได้ แล้วก็แปลว่าใครที่มาว่าเรานะว่ารถไฟฟ้ามันอาจจะ clean แต่ว่าไฟฟ้ามาจากไหน ไฟฟ้าของผมนะมาจากโซลาร์เซลล์ clean มากนะครับ แล้วผมก็อยากจะโปรโมทให้คนอื่น อยากจะลองเหมือนกันนะครับ โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ